สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เราได้นำเทคนิคนะฮะในการสร้างมิติ และวิเสียงนะครับเข้ามาติดตั้งให้กับรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายนะฮะก็ได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับเกี่ยวกับการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราติดตั้งยังไงฮะถึงได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับนี่เลยผมขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกท่านนี้นะครับที่นำรถ Isuzu เจ้าตัว D-Max ได้ทางทีมงานของผมนะครับทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูขั้นตอนและเทคนิคการสร้างมิติและเวทีเสียงในรถ Isuzu เจ้าตัว D-Max คันนี้ตามมาชมด้านในพร้อมผมเลยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับวิธีการถอดประตูนะครับผมบริเวณแผงประตูหน้านะครับในรถ Isuzu เจ้าตัว D-Max คันนี้นะครับตามมาชมพร้อมผมเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์หรือเป็นพี่ช่างของเราคนนี้นะฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในรถ Isuzu เจ้าตัว D-Max คันนี้นะครับได้ให้เกียรติผมเนี่ยฮะได้มาถอดแผงประตูให้กับเพื่อนสมาชิกดู นะครับ นะฮะในการดึงนะฮะรูเป๊กต่างๆ นะฮะ เห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิกผมขอบอกเลยนะตรงนี้นะฮะเรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเฉพาะด้านในการถอดแผงประตู แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ มาตามมาดูกันใกล้ๆนะครับ เพื่อนสมาชิกครับ ทางทีมงานของผมฮะได้ทำการถอดแผงประตูไปเรียบร้อยนะครับและเพื่อนสมาชิกจะเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นพลาสติกบางๆที่ทาง dealer ติดมาให้ในรถ Isuzu เจ้าตัว D-Max จะมีการสั่นสะเทือนค่อนข้างสูงนะครับเป็นแค่พลาสติกบางๆนะครับตามมาชมนะฮะ ผมขออนุญาตฉีกเพื่อสมาชิกจะได้เห็นภาพนะครับ เรามาดูกันนะฮะ นี่แหละครับตรงนี้สำคัญ นี่แหละฮะ เสียงสะท้อนค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับหรือว่าลดค่า rejection นะครับเราต้องลดค่า rejection นะครับในการสะท้อน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลำโพงเดิมนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับจะทำการเนี่ยถอดพลาสติกออกและติดตั้งแผ่น Damp เข้าไปนะครับบริเวณแผงประตู นะครับ และทำการเปลี่ยนเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปในตำแหน่งเดิมนะฮะ ถ้าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะถ่ายเพื่อสมาชิกดูช่วงหน้ากันเลยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ ในรถ Isuzu เจ้าตัว D-Max คันนี้นะฮะทางทีมงานของผมนะครับได้ทำการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปและทำการ Damp บริเวณแผงประตูก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับตามมาชมนะฮะเพื่อนสมาชิกครับที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือผมนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้เลือกแผ่น Damp นะฮะของยี่ห้อ Caribass ซึ่งมีน้ำหนักเบานะฮะยืดหยุ่นตัวดีและที่สำคัญนะครับทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมนะครับทำการ Damp นะครับเห็นไหมครับความแตกต่างกับช่วงที่แล้วนะฮะเพื่อนสมาชิกลองย้อนไปดูนะครับบริเวณแผงประตูหลังนะครับของเดิมเป็นพลาสติกบางๆนะฮะดูของใหม่นะครับ สวยทีเดียวและทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคนะฮะในการสร้าง enforcement บริเวณทั่วแผ่นเพื่อให้เจ้าแผ่น Damp นะฮะกับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีนะครับไม่มีโพรงอากาศนะฮะลดค่า reflection นะฮะได้ทีเดียวนะครับ 100% นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงสะท้อนก็ดีนะครับถ้าผมจะเปรียบเทียบเพื่อสมาชิกเห็นนะฮะผมจะเปรียบเทียบหลายๆรีวิวนะครับเหมือนเรามีตู้ลำโพงดีๆ นะครับผมนะครับ ส่วนด้านนี้นะฮะเพื่อนสมาชิกเห็นนะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นการเจาะรูเป็กก็ดีนะครับทางทีมงานของผมนะครับเราจะหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับคัสเตอร์นะครับเราใช้อุปกรณ์นะครับนี่ในการเจาะเห็นไหมครับคัสเตอร์นี่ผมบอกเลยว่าแบนออกไปเลยอย่ามาใช้นะฮะเราไม่เอานะครับ เราใช้อุปกรณ์นะครับในการเจาะรูเป็กเห็นไหมครับสวยทีเดียวฮะตำแหน่งในการเจาะ ส่วนด้านนี้นะฮะจะเป็น Passive Crossover นะฮะทางทีมงานของผมนะครับเราเลือกตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว Passive Crossover ในตำแหน่งบริเวณแผงประตูเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมทีเดียวยึดอย่างแน่นหนานะครับไม่สั่นคลอนไม่ว่าจะเป็นการวายสายจัดสายเข้าหมวดหมู่ เห็นไหมครับสวยทีเดียวนะครับในการติดตั้งนะครับ ตรงนี้นะเพื่อนสมาชิกเคลียร์นะฮะเข้าใจไปพร้อมๆผมนะฮะเกี่ยวกับการสร้างมิตินะครับเพื่อเจ้าลำโพง MidRange ทำงานก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงนะฮะเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่กันบ้างนะครับก่อนที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์จะติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับนี่นะฮะได้ทำการสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมในรถ Isuzu เจ้าตัว D-Max คันนี้กันเลยนะครับ มีความสำคัญนะฮะรายละเอียดอ่อนนะครับ ตรงนี้เพื่อลดค่า incident นะถ้าถามผมว่า incident คืออะไรผมจะอธิบายอย่างนี้ค่า incident เนี่ยนะฮะเพื่อสมาชิกนะครับวาดภาพนะฮะสมมติว่าเพื่อสมาชิกนะครับปิดประตู จะมีเสียงนะครับไม่ว่าเสียงที่ออกตกกระทบบริเวณเบาะเห็นไหมครับตรงนี้แหละครับมีผลทีเดียวและทางทีมงานได้ทำการสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อลดค่า incident นะครับ ตรงนี้แล้วติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange นะฮะชุดใหม่เข้าไปนะครับในตำแหน่งเดิม ส่วนตรงนี้นะฮะเป็น Extra Link นะครับทางทีมงานของผมนะฮะเราได้นำเทคนิคการติดตั้ง Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อในการบล็อกเสียงหรือลดความสูญเสียของเสียงหลังจากที่เราได้ประกอบแผงประตูเข้าไปนะครับบริเวณชุดหลังตรงนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ ที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเป็น Power Amp นะครับ2 Channel เอาไว้ขับ sub นะฮะทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้เลือกตำแหน่งนะครับในการติดตั้งนะฮะบริเวณใต้เบาะฝั่งคนนั่งนะครับผมเห็นไหมครับสวยทีเดียวนะครับการติดตั้งยึดอย่างแน่นหนาไม่สั่นคลอนนะครับการจัดสายเข้าหมวดหมู่เห็นไหมฮะเป็นระเบียบสวยมากทีเดียวนะครับและเอาใจใส่ทุกรายละเอียดนะครับในการติดตั้งหรือว่าในการวายสายเดินเข้าสู่ระบบตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะฮะเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านขวามือกันบ้างนะฮะตรงนี้นะครับเราพูดถึงนะครับตรงนี้จะเป็น Power Amp 4 Channel นะครับเอาไว้ขับกลางแหลมนะเห็นไหมครับว่าการติดตั้งนะฮะจะอยู่บริเวณนะครับใต้เบาะฝั่งคนขับนะครับทางทีมงาน OverhronSound และเพื่อเราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมทีเดียวนะครับในการวางตำแหน่งนะครับกับเจ้าตัว Power Amp นะครับการไวสายนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างชัดเจนมากนะฮะในการเดินสายนะครับจัดเป็นหมวดหมู่นะครับเข้าระเบียบทีเดียวนะครับในรถ Isuzu เจ้าตัว D-Max คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ หลังจากที่ผมนะฮะได้พาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งนะฮะเจ้าตัว Power Amp กันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งนะฮะเจ้าตัว ตู้ SubWoofer นะครับผมเป็นตู้ตรงรุ่นทีเดียวนะครับเหมาะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ใช้รถ 4 ประตูเลยนะครับ นะฮะ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งนะฮะเจ้าตัว ตู้ตรงรุ่นนะครับให้กับรถ Isuzu 4 ประตูเห็นไหมครับ ดอกอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ สวยทีเดียวในการดีไซน์ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางเบาะนะฮะหรือว่าในการพับเบาะขึ้นนะฮะทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ นั่งสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ได้ทำการนะครับ ประกอบเบาะผมจะถ่ายเพื่อสมาชิกดูกันเลยนะครับ ตามไปชมนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ ความลงตัวนะฮะในรถ Isuzu เจ้าตัว D-Max คันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะว่าทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราเอาใจใส่รายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งนะฮะเจ้าลำโพง MidRange นะครับบริเวณแผงประตูหน้าและประตูหลังนะครับ เสริมไปด้วยนะครับ เจ้าตัวตู้ sub หรือเป็นตัวตู้ตรงรุ่นนะครับ เห็นไหมครับ หน้าดอกเจ้าตัว SubWoofer นะครับเป็นดอกคู่ทีเดียวสวยนะครับ การติดตั้งก็อยู่ด้านหลังนะฮะเมื่อช่วงที่แล้วผมได้พาเพื่อนสมาชิกนะครับผมได้มารีวิวนะครับกับการติดตั้งนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยทีเดียวกับการวายสายนะครับจัดสายเข้าหมวดหมู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Power Amp นะครับขนาด 2 Channel นะฮะอยู่นี่เลยนะฮะใต้เบาะฝั่งคนนั่งนะครับในการขับ sub นะฮะให้เสียงเบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับเสริมไปด้วย Amp 4 Channel นะครับอยู่ใต้เบาะที่ผมนั่งอยู่ด้านข้างด้านนี้เลยฮะเห็นไหมครับว่าทางทีมงาน Overhorn Sound ปุ๊บไม่ว่าจะเป็นการจัดสายนะเดินสายการไวสายนะครับจัดสวยทีเดียว นะครับในรถ Isuzu เจ้าตัว D-Max คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะผมเองเนี่ยกับเพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับพลังเบสที่หนักแน่นแนวขาล็อกพลาดไม่ได้ครับกับรถคันนี้นะฮะวัยรุ่นคันนี้นะครับต้องการให้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ทำการนะครับตรงนี้ทำการติดตั้งนะครับสิ่งดีๆให้กับลูกค้านะครับผมต้องขอบคุณลูกค้าท่านนี้อีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิเสียงนะครับสังเกตนะครับการทำงานนะครับพลังเบสที่อยู่ด้านหลังนะครับเดินมาภายในผู้โดยสารนะครับค่อนข้างชัดเจนมากทีเดียวนะครับผสมผสานเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังตามมาฟังกันนะครับ
Well, go make your next choice be your best choice. And if you're looking for a boy with a voice, well, baby, I'm single. Are you in the mood for some dude? Are you in the mood to be subdued? Or would you rather just mingle? Let's get set then to go then. Well, let us jet set, we'll be like the Jetsons. You can be Jane, my wife. Should I marry Jane tonight? See, I would if I could. I'll do anything spontaneously. We can keep chilling like ice cream filling. We can be cool in the gang if you'd rather hang. Ain't no thing, I can be lugubrious with you. I got no ifs and ors, no, it's a
ครับเพื่อนสมาชิกครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับความบันเทิงนะครับอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะฮะจัดเต็มระบบ system นะฮะพลาดไม่ได้นะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับแหมผมฟังรู้สึกเสียงเบสเดินมานะครับแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับค่อนข้างครบถ้วนทีเดียวผสมผสานเจ้าลำโพง MidRange นะครับผมขอบอกเลยนะฮะในรถ Isuzu เจ้าตัว D-Max เป็นความลงตัวมากทีเดียวนะฮะทางทีมงาน OverhronSound และเพื่อนครับเราได้ทำการปรับแต่งเสียงนะครับโดยเรามีแอปพลิเคชันในการวัดค่า RTA เพื่อในการปรับแต่งค่าเจ้าพารามิติกให้เขามีความแม่นยำมากขึ้นนะฮะรายละเอียดผมบอกเลยว่าชัดเจนทีเดียวนะฮะภายในห้องผู้โดยสารนะครับผมฟังรู้สึกผ่อนคลายฟังแล้วแบบไม่อึดอัดนะครับผมเห็นนะฮะขนาดเบสแน่นๆนะครับฟังสบายๆนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเพื่อสมาชิกท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งดีๆนะครับเหมือนเจ้าของรถ Isuzu เจ้าตัว D-Max คันนี้นะครับอย่าลืมนะฮะมาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับจะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆแบบนี้ให้กับท่านนะครับช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสวัสดีครับ